ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ้อกันของเสาร์วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ คลิปแรกแอดจะมาลงสามนอยมัดรวมของน้องต้าพารวยกับของเซียนสารคามเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ของน้องต้า ของน้องต้าหลุดเนาะค่ะ จะเข้าแต่ของเซียนสารคามกับของแอดเนาะพี่น้อง นะคะ จะเข้าตั้งแต่ของเซียนสารคามกับของแอดเนาะ เข้าตัวเดียวกันนะคะ เข้าตัวเดียวกัน นะคะ กะ ดีใจนำผู้ที่ได้ตามเนาะค่ะ กะสำหรับเลขเด่นตัวเดียวที่แอดเฮ็ดลงนะคะ จะเข้าต่อกันมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดมือเต็มๆนะคะพี่น้อง ถามว่าอ่าเป็นสูตรของ ของเลขใดนะคะ แอดเอาสูตรของรอบปกติเฮ็ดแต่ไปได้ทุกน้อยเด้อค่ะ นะคะ เอาสูตรของปกติเฮ็ดแต่ไปได้ทุกน้อย เพราะฉะนั้นกะคือฟันไปเลยสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ ยังเดินดีนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาลงให้รอบที่เอาแนวทางของแอดลงเนาะ ตอนนี้ไปเบิ่งแนวทางของน้องต้ากับเซียนสารคามก่อนเนาะค่ะ ของน้องต้าว่านหลุด จะบ่ได้เอาขึ้นมาเว้านะคะ จะเอาแต่ของเซียนสารคามแต่ก็ต่อแนวทางไปเลยเนาะค่ะ เมื่อวานของเซียนสารคามลงอยู่ที่ เด่นสี่กับสองเนาะค่ะ เด่นสี่กับสอง สองมารอบพิเศษเป็นสองหนึ่งนะคะ มารอบเดียวเนาะค่ะ มื้อวานนี่ของอ่า สี่มาที่หลักร้อยแล้วก็ จับคู่ได้ที่สี่แปดของเซียนสารคามเนาะค่ะ ตรงๆบ่ต้องกลับเลยเนาะพี่น้องเนาะสี่มาอยู่สองครั้งนะคะ สี่มาอยู่สองครั้ง ไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยเมื่อคืนนี้นัดกันไว้แล้วฝนตกลมแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกลมแห้งทีนี้แอดก็บ่ได้ลงอ่าต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แล่นหนีฟ้าหนีฝนอยู่พี่น้องนะคะเพราะว่าแอดอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ กะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะนะคะ สำหรับผู้เอานัดกันใหม่มื้อแลงเนาะค่ะเอาเป็นมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มีอุบัติเหตุจริงๆกะแอดจะลงให้มื้อแลงเด้อค่ะพี่น้องนะคะ สามนอยมัดรวมเนาะค่ะ มื้อนี้ดำนาเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดดำนาสามนอยมัดรวม คันเว้าไปแน่จั่งซี้ก็ มือก็ไปนำปากเนาะค่ะก็เลยเฮ็ดให้เสียเวลาเวลาเขียนแอดก็เลยต้องสงบปากนิดนึงเนาะพี่น้อง เอาชอล์กเข้าไปเด้อลูกเด้อ ค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ ยี่สิบสามเดือนเจ็ดเนาะค่ะ หกหกเนาะพี่น้อง ของเซียนสารคามมื้อนี้วางเด่นอยู่ที่หนึ่งกับเก้าเนาะค่ะ หนึ่งกับเก้า ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเมื่อคืนนะคะ แอดกะย้านเนาะค่ะลมกะแห้งเนาะค่ะ ลมนี่แห้งกว่าซุแนวเลยนะคะ ฝน ฝนตกฮอดปานนี้แล้วยังลมอยู่ที่จริงมันฝนใหม่ฟ้าใหม่จั่งลมเนาะค่ะ ปีนี้ฝนตกรอบใดก็รอบนั้นเลยค่ะลมแห้งนะคะ ลมแห้ง เทิงฟ้าเทิงลมพู้นล่ะเนาะพี่น้อง เซียนสารคาม จับคู่เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจับคู่ มื้อนี้วางเด่นอยู่ที่หนึ่งกับเก้าเนาะค่ะ หนึ่งกับเก้าจับคู่แรกเนาะค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งหกค่ะ มื้อนี้วางเด่นตัวเดียวแอดกับมันคือเก่าเนาะค่ะให้พี่น้องไปไปเน้นรอบปกติเด้อค่ะ เพราะว่ารอบอื่นกะมาได้คือกันนะคะแต่ว่าแอดเอาสูตรของรอบปกติเฮ็ดเนาะค่ะ เก้าสี่ เก้าสองเก้าหกค่ะ นะคะสามตัวหางเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามตัดเอาเด้อค่ะสามตัวหางเดียวแอดจะวางตัวเน้นอยู่ที่สามตัวหางเดียวนะคะ ให้ตัดเอานะคะเพราะว่าตัวเด่นแอดจะวางลงตรงนี้ให้พี่น้องตัดเอา ศูนย์หนึ่งเก้านะคะ ของเซียนสารคามเพิ่นนะคะ เพิ่นจะบ่จับสามตัวเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นจะบ่จับสามตัว คือสามตัวนี้แอดจะเอามามาจับเนาะค่ะ ไปสู่แนวทางของน้องต้าเนาะค่ะพี่น้อง ไปสู่แนวทางของน้องต้าพารวยนะคะ ของน้องต้าเมื่อวานนี่รู้สึกว่าจะเข้าตั้งแต่ เด่นบ่ค่ะเข้าแต่เด่นเนาะค่ะ แต่สำหรับลาวพัฒนาของน้องเขาต่อกันสองมือแล้วนะคะพี่น้องคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดนำเด้อค่ะเข้ามาแล้วเนาะค่ะ ซอยกันเปิดการมองเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามนอยมัดรวม ตอนนี้ฟ้ากำลังมืดขึ้นมาอยู่ค่ะพี่น้องสามนอยมัดรวม ยี่สิบสามเนาะค่ะมื้อนี้ถ้าเว้าแล้วมือก็ไปนำซะค่ะ ยี่สิบสามเดือนเจ็ดหกหกเนาะค่ะ หลานน้อยอยู่เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ หลานน้อยอยู่เรือนนำ โอ้ย โอ้ย เสียง แม่ทำงานอยู่ค่ะ ค่ะ น้องต้าวันนี้วางเด่นอยู่ที่ห้ากับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง วางเด่นอยู่ที่ห้ากับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เป็นยังไงบ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะ คอมเมนต์เว้ากันได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ จับคู่เนาะค่ะ น้องต้า ลาวพัฒนาเขาสองมือติดเด้อพี่น้อง เขาสองมือติดนะคะ กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้เราแอดจะเฮ็ดเลขเด่นตัวเดียวลงให้นะคะ แอดจะเฮ็ดเด่นตัวเดียวลงให้คือกันนะคะสำหรับลาวพัฒนางวดนี้ก็มันเป็นมันนะคะ พี่น้องฟันให้เลยเนาะค่ะ ฟันให้โชะๆเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ จับคู่เนาะค่ะ เพิ่นสนทนากันเนาะค่ะ จะมีเสียงหลอดเข้าไปต้องกราบขออภัยเด้อค่ะที่บ้านเฮาเนาะค่ะบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีอิหยังยากๆง่ายๆชิวๆเนาะค่ะ จับคู่แรกนะคะ ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง นะคะ ห้าเก้าห้าหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ สามตัวหางเดียวของน้องต้าวันนี้ ฟันไปที่ศูนย์นะคะ พี่พี่น้องตัดเอาเด้อค่ะ พี่น้องมันจะอยู่ในนี่นะคะ พี่น้องค่ะ เจ็ดศูนย์ห้าเนาะค่ะ นะคะเจ็ดศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำเด้อค่ะ เปิดการมองเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วนะคะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ